และรอบ
สวัสดีครับ SunitJo ครับ
นี่
วันนี้เราได้มาที่ วัด พระพิฆเนศนะฮะ
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงประมาณสัก5 โมงเย็นนะฮะวันนี้นะครับ ก็ นี่ครับก็ให้ชมบรรยากาศในช็อตแรกเลยนะครับ ด้านหลังนู้นตรงนี้จะเป็น แม่น้ำบางปะกงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะ น้ำกร่อยนะครับ มันจะเป็นน้ำกร่อยทะเลหนุนขึ้นมาได้นะฮะ จะสังเกตดูได้จาก ป่าจากด้านนู้นนะฮะด้านหลังนู้นครับ มันจะเป็นป่าจากนะฮะ ป่าจากถ้ามีป่าจากขึ้นก็แสดงว่าจะเป็น แหล่งที่มีน้ำกร่อยนะฮะไม่ใช่น้ำจืดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สังเกตพันธุ์ปลาก็ ไม่ทราบกล้องมองเห็นหรือเปล่าด้านล่างนะฮะ จะมีคล้ายๆปลา เนี่ยฮะ ปลาคล้ายๆปลาทะเลครับปลาน้ำกร่อยนะฮะ ครับผม ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าไกลขนาดนี้จะ น้ำทะเลจะหนุนถึงนะครับ ก็ด้านนู้นนะฮะจะเป็นดอกบัวนะฮะที่อยู่ในแม่น้ำบางปะกงนะฮะซึ่งกลางคืนก็จะเปิดไฟสีสวยนะฮะ ตอนนี้SunitJoก็จะพา ชมจุดแรกนะฮะที่นี่จะมี เดี๋ยวนะแบบจำลองนะครับ ที่นี่จะมีพระพิฆเนศนะฮะแล้วก็ มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะฮะ แล้วก็ พระศิวะนะฮะพระพรหมเป็นพระพรหมสีหน้าก็มีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นครับ นี่ครับ ที่นี่นะครับเขาจะ เป็น วัดที่ว่ามีคนมาทำบุญเยอะนะฮะ แล้วก็ จะมี พระที่หลวงพ่อที่วัดนี้นะเขาจะ นำรายได้นะครับ ที่คนมาทำบุญนะครับไปสร้าง โรงพยาบาลสงฆ์ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็ จะมีเหรียญนะฮะเหรียญวัตถุมงคล แก้ปีชงนะครับ ปีชงปีนี้เห็นบอกว่าเป็นปีชวดปีเถาะ ปีละกาปีมะเมียนะครับ แล้วก็ ท่านที่ ไม่มีปีชงก็จะรับตะกรุดของหลวงพ่อโสธรตะกรุดพระศิวลีนะฮะรับจากมือท่านเจ้าอาวาสนะครับ สำหรับท่านจะเป็นปีชงนะครับที่กล่าวมานะฮะสำหรับปีนี้ฮะปีชวดปีเถาะปีละกาปีมะเมียเนี่ยครับ ก็ทำบุญ100 บาทจะได้รับเหรียญแก้ปีชงนะฮะ แล้วก็ ปีที่ไม่ชงก็ทำบุญ100 บาทนะฮะ ก็จะรับตะกรุดหลวงพ่อโสธรแล้วก็พระศิวลีเช่นกันนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกุฏิของเจ้าอาวาสนะฮะ อ๋อวันนี้ไม่อยู่นะครับวันนี้ไม่อยู่นะฮะ นี่ครับแล้วก็ท่านที่ทำบุญ200 บาทนะฮะก็จะได้รับเบี้ยแก้เขาเรียกเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นะครับแก้โรคร้าย คลายดีนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะรุ่น100 ปีครับสมเด็จนะครับ รายได้ก็สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมาน รัตนารามนะฮะอันนี้เช่าได้ครับ บูชาองค์ละ300 บาทนะครับ ก็มีจำนวนจำกัดนะฮะบูชาท่านละได้ไม่เกินท่านละ3 องค์นะครับตรงนี้นะครับเป็นพระ หลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับรุ่น เตารีดนะฮะ แบบนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวช็อตนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูพระพิฆเนศด้านโน้นนะครับแล้วก็พระแม่กวนอิมนะฮะครับผมนี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะฮะรู้สึกว่าคึกคืนนะฮะวัดนี้นะครับ ไหนไม้อยู่ไหนอ่ะ อ๋อไหนเขาอยู่ไหน